บนโซเชียลแชร์สารพัดวิธีการยืดอายุการใช้งานแอร์ในรถยนต์ เช่น ไม่เอาสารระเหยมาไว้ในตัวรถ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เราไปคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ กับคุณสุทธิมนัส ชินอัครพงศ์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์สารพัดคำแนะนำยืดอายุการใช้งานแอร์รถยนต์ที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ก็เรียกว่าทั้งสามประเด็นเป็นคำแนะนำที่ดีครับแต่มีจุดที่จะอาจจะมีความเชื่อคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย
เขาบอกว่าให้เปิดแอร์ด้วยอุณหภูมิต่ำก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิปกติช่วยยืดอายุการใช้งานแอร์ได้
อันเนี้ยจริงๆข้อเท็จจริงเลยก็คือระบบของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถตั้งอุณหภูมิแอร์ได้แต่เราตั้งแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันทำให้อุณหภูมิลดลงโดยการที่ปรับเลื่อนหลังจากที่เราจอดรถไว้ไม่ว่าเราตั้งอุณหภูมิของตัวแอร์ไว้ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แบบที่เราใช้ประจำหรือเราจะกดลดลงมาที่ สิบแปด สิบเก้า สิบหก แล้วมันจะทำให้เย็นเร็วมากขึ้น จริงๆแล้วไม่เป็นแบบนั้นครับถ้าเกิดเราต้องการให้ตัวรถเนี่ยทำงานถึงอุณหภูมิที่เราตั้งเร็วๆหลังจากที่ตัวรถจอดตากแดดอยู่เนี่ยวิธีการที่ถูกต้องก็คือปรับเร่งตัว speed หรือว่าแรงของตัวลมของตัว blower ภายในตัวรถครับลมที่แรงมากขึ้นจะทำให้ระบบของตัวแอร์เนี่ยดูดอากาศที่มีความร้อนเนี่ยเข้าไปผ่านตัวแผงคอยล์เย็นแล้วก็ดึงความร้อนเก็บเอาไว้แล้วก็พ่นเป็นไอเย็นออกมาในการปรับตั้งที่ถูกต้องเนี่ยแค่คุณเปิดตัวระบบแอร์ที่เป็นระบบดิจิตอลหรือแอร์ไฟฟ้าต่างๆไปที่โหมด auto ทุกครั้งที่คุณติดเครื่องรถออกมาแล้วก็ภายในตัวรถมีความร้อนสูงเนี่ยตัวระบบครับก็จะมีการเร่งตัวแรงของลมแอร์ให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
เขาบอกว่าไม่ควรปิดช่องลมแอร์เพราะจะทำให้แอร์มีความชื้นสูงและตีกลับเข้าไปได้
สำหรับข้อนี้จริงเลยครับนะครับแล้วก็มีวิธีการเทคนิคเสริมให้ด้วยการที่ระบบแอร์มีการทำงานคือการดูดอากาศเข้าไปผ่านแผงคอยล์เย็นแล้วเขาจะดึงเอาความร้อนเก็บเอาไว้แล้วก็พ่นไอเย็นออกมาทางช่องอากาศครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างกระบวนการขั้นตอนนี้เนี่ยในอากาศที่ถูกดึงเข้าไปเนี่ยมันจะมีออกซิเจนอยู่ตัวออกซิเจนจะเหมือนกับเราวางแก้วน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งครับวางเอาไว้เนี่ยพอ อากาศผ่านแล้วก็จะมีไอเกิดการควบแน่นเป็นน้ำอยู่ที่รอบๆแก้วในระบบแอร์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลอดเวลาที่เราเปิดแอร์ไว้นะครับถ้าเกิดมีลมเป่าผ่านแผงมาเจ้าความชื้นนั้นๆเนี่ยก็จะถูกปล่อยระบายออกมาทางช่องแอร์ครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานหรือเราเกิดไปปิด มันเหมือนกับเราไปเก็บความชื้นเอาไว้ภายในระบบแผงตัวแอร์เวลาที่เราจอดรถข้ามคืนไอน้ำความชื้นนั้นก็จะมีโอกาสเกิดกลิ่นอับเกิดเชื้อราภายในระบบได้ครับ
เขาบอกว่าไม่ควรเอาสารระเหยมาไว้ในรถเช่นการบูรน้ำหอมเพราะจะทำให้แอร์เสียง่าย
ข้อนี้จริงอย่างมากเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าสารระเหยหลายประเภทเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันมีความหอม แต่ความจริงแล้วในสารระเหยนั้นเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนะครับ แล้วก็รวมถึงการที่ มีสารตกค้างเมื่อเจอความร้อนแล้วเกิดการสะสมภายในระบบของตัวรถแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายของโพรงจมูกของตัวคนได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวสารที่เราใช้เป็นสารระเหยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีส่วนผสมของสารที่ระเหยได้ง่าย คือแอลกอฮอล์นะครับอันนี้อันตรายแล้วมีสารประเภทใหม่ที่ไม่ได้ใช้กลุ่มประเภทแอลกอฮอล์เป็นน้ำมันหอมระเหยต่างๆ ถ้าเกิดมันมีส่วนที่มี ส่วนผสมมีฤทธิ์กัดกร่อน ตัวแผงแอร์ภายในตัวรถเนี่ยครับ มันเป็นอลูมิเนียมมีโอกาสครับ ซึ่งจะทำให้ตัวอายุการใช้งานของแผงแอร์หรือที่เราเรียกว่าตู้แอร์เนี่ยนะครับมีอายุการใช้งานสั้นลง มีโอกาสเกิดการรั่วซึมจากการผุกัดกร่อนของตัว สารที่เราเป็นสารหอมระเหยที่เอาไปใส่ในตัวรถได้ครับ
แล้วสรุปว่าสารพัดคำแนะนำยืดอายุการใช้งานแอร์รถยนต์ที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ทั้งสามประเด็นนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ตรงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ แต่อยากขยายเรื่องขั้นตอนวิธีการในข้อแรกนะครับ แชร์ต่อได้ครับ แต่เพิ่มคำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ได้รับข้อมูลสามารถไปใช้ต่อได้อย่างถูกต้องครับ
คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์